สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง vingt-sept นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในแมป Jump Master อีกแล้ว แต่ว่าความพิเศษคืออะไรไปดูกันค่ะ ในแมป Jump Master นะคะ มันก็จะมีหลายด่านเหมือนกัน แต่ด่านที่เจอยากเนี่ยก็คือ Hidden Level นั่นเองตามชื่อเลยนะคะ สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเล่น Jump Master ไปประมาณ สิบ ครั้ง อาจจะเจอ Hidden Level หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง หรืออาจจะไม่เจอเลยก็เป็นไปได้ค่ะทุกคน ความพิเศษของมันก็คือเราเนี่ยจะได้เก็บ Jump Master ได้แบบจุใจมาก แต่มันจะไม่มี coin หรือว่าเหรียญที่เราใช้ซื้อพวกเสื้อผ้าซื้อพวก background นะคะ แล้วความยากของมันเนี่ยเรารู้สึกว่ามันยากอยู่นะ ถึงจะไม่มีพวกเลเซอร์หรือว่าแผ่นลาวาให้เราต้องกระโดดหลบนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่ามันยากตรงที่มันไม่มี checkpoint นี่แหละ ถ้าเราตกใช่ไหม เราก็ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเลยทุกคน ซึ่งอันนี้แหละเรารู้สึกว่ามันท้าทายมากสำหรับเรา แต่สิ่งที่เราชอบนะคะ ก็คือเราเนี่ยมีสิทธิ์ได้ลุ้นเอฟเฟกต์เพิ่ม หรือยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ก็คือได้เซมเลยนะคะทุกคน นี่ถ้าเราเจอกล่องสมบัติใน Hidden Level นะคะ เสียเวลาเปิดนิดนึงทุกคน เราเจอรูปมือไหม เจอแล้วนะคะ เราก็กดตรงรูปมือได้เลย แล้วก็รอค่ะ อุ๊ย เราได้หนึ่งเซมจากการเปิดกล่องใน Hidden Level แล้วนะคะ มาลุ้นกันว่าถ้าเราไปถึงยอดหอคอยเนี่ย เราจะได้อีกเซมหรือเปล่า แล้วเราก็ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะคะ เก็บพวก jump coin ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ jump coin ในการซื้อโล่หรือว่าซื้อ buff กระโดดสูงนะคะ มาลุ้นกันดีกว่าว่าถ้าเราขึ้นถึงยอดแล้วเนี่ยเราจะได้อีกหนึ่งเซมหรือเปล่า เพราะว่าตั้งแต่เราเล่นมาเนี่ยเราไม่เคยได้สองเซมเลยนะทุกคน คือมันเป็นปาฏิหาริย์มากๆอะ คือมัน rare มาก เป็น rare item โอกาส rare มากจริงๆทุกคน นี่นะคะ แล้วเราก็ได้อีกหนึ่งเซม คือเราได้สองเซมจากการเล่นแมป Jump Master ใน Hidden Level เลยทุกคน ลองไปเล่นกันนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการหาเซมให้ได้ถึง สอง เซมในด่านเดียวก็คือ Hidden Level นั่นเอง ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe นะคะ บ๊ายบาย